อันนี้ว่าวจุฬาย่านบางประทุนนะฮะ พอดีเราปั่นมาเจอแล้วก็พอดีได้สอบถามพี่เขาพี่เขาเล่าให้ฟังว่ากลับมา ทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าพี่เคยทำตั้งแต่เด็กๆขนาดว่าหลังบ้านเนี่ย ปลูกต้นไผ่สีสุกเนี่ย2ต้นเพื่อใช้ทำว่าวโดยเฉพาะเลยนะอันนี้ก็จะเป็นว่าวของพี่เขานะครับ
มันก็ไม่ยากอะมันก็แบบปกติแหละแต่ที่ว่าเล็กใหญ่คือมันอยู่ที่เราจะเล่นสถานที่อะ
ครับ ผมก็คิดว่าแบบยิ่งตัวใหญ่ยิ่งบังคับง่ายหรือว่าตัวเล็กบังคับง่ายกว่าอะไรพวกเนี้ย
ตัวเล็กง่ายกว่า
ตัวเล็กง่ายกว่าอ๋อ
ใช่ตัวใหญ่ลำบากมันขึ้นลง
หืม
ขึ้นลงลำบากหน่อย
มันต้องใช้พื้นที่ในการวิ่งขึ้นใช่ไหม
ใช่ลงไม่แรงก็
อ๋อ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอ๋อ
ลงไม่ดีก็หัก
เห็นเขาบอกว่ามันจะมีทริคอีกอันคือหัวมันอะใช่ป่ะ
ใช่
มันช่วยอะไรนะบอกแต่ละที่มันก็จะมีสูตรการคำนวณที่ต่างกันออกไปเห็นเขาว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ดูไม่ออกหรอกแต่เห็นเขาบอกว่าให้ดูที่หัวแล้วก็มันต่างกันยังไงวะ
ใช่ หัวมันถ้าว่าวแข่งมันจะถ่วงตะกั่ว
ถ่วงตะกั่ว
ใช่คือถ้าเบามันให้เบาหัวไงเป็นว่าวฟ้า
เพื่อ เบาหัว
ใช่หัวเบาหัวเบามันจะหมุน
หัวเบามันจะหมุน
ใช่คือว่าวฟ้ามันต้องหัวมันจะหนัก
อ๋อ อ๋อว่าวฟ้าเฮ้ยผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้
ว่าวฟ้าไงว่าวฟ้าที่เราเล่นว่าวพนันน่ะเวลาฟ้ากับปักเป้าอ่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เวลาที่เขาแข่งอ่ะเขาจะฟ้ากินปักเป้าอ่ะ
ครับ
คือจะให้หัวหนักเวลากระตุกอ่ะ
อ๋อ ครับอืม
เวลาเราดึงเนี่ยเราดึง
จ้ะ
ดึงดึงเนี่ยแล้วเรากระตุกผ่อนปุ๊บหัวพอหัวมันลงเนี่ย
อ่าฮะ
พอหัวมันลงเราเดินหาว่าวเดินแล้วผ่อนกระตุกผ่อนกระตุกมันก็ลงเงี้ยมันก็ลงไปซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่าฮะอ่าฮะ เหมือนลงไปจิก
ใช่ลงกินกินปักเป้าอ่ะกินหางกินอะไรเงี้ยเอาเหนียงกินเหนียงมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เพราะว่า
อืม อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ เอาเหรอฟังแล้วดูสนุกมากเลย
ที่ว่าวเนี่ย
ครับ
ตรงคอซุงเนี่ยมันจะมีจำปา
อ่าฮะ
จำปาเนี่ยคือหมายความว่าไม้เนี่ยจะทำ
เป็นแง่งเหรอ
เป็นแง่งห้าชิ้นประกบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หัวท้ายงอนเหมือน
แต่อันนี้เราไม่มีใช่ไหมอันนี้เรา
ไม่มีเราเล่นธรรมดา
ไม่ได้แข่ง
ไม่แข่งแข่งมัน80ถ้าว่าวแข่งมัน80
อ๋อ
นิ้วอันนี้มัน72
ผมก็เกือบจะได้แล้วเนาะอีกนิดเดียวเอง
ใช่ สี่ศอกก็สี่ศอกกว่าที่ว่าวแข่ง
ครับอืมแปลว่าแต่ก่อนก็แข่งด้วย
ก็ ช่วยเขา
อ่าฮะ
ไปตอนก่อนคัดว่าวแล้วก็แข่งว่าวอยู่ที่บางสะแก
ไงฮะ อ๋อพี่คนบางสแก
ไปช่วยเขาท
อ๋อผมก็คิดว่าพี่คนบางประทุน
ำช่วยเขาทำช่วยเขาทำเปล่าเปล่าก็ผมอยู่บางปะทุนนี่แหละ
อ่าฮะ อ่าแต่ไปช่วยงานบางสแก
แต่ไปอยู่ที่นู่นเพราะว่า ผมไป คุกคีตั้งแต่มสามอะมสองมสามเลยว่าเล่าเลย
อ่าฮะ ก็ไปหัดทำ
ก็ชอบไงแล้วเราเวลาเขาแข่งอะเรา
ครับ
ก็ไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย
ครูพักรักจำไปเรื่อย
เพราะคือเรา
อืม
ไม่มีครู
ครับอืม
แค่เพียงเราชอบแต่ว่าเราทำเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อ
แต่เราไม่มีสูตร
แล้วอย่างนี้ไม้ไผ่เขาต้องใช้ไม้ถึงจะดี
ไผ่สีสุก
สีสุกดีกว่า
ใช่ไผ่สีสุกโคนมันนะ
อืม ครับ
โคนมันหรือซอไม้อะ
อ่าฮะ
ตัดเดือนสามเดือนสี่
อ่าฮะ
ตัดก่อนฝนลงนะถ้าเกิดฝนลงแล้วไม้มันจะลู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่างกันยังไงฝนก่อนฝนลงกับหลังฝนลงก็อย่างช่วงก่อนหน้าฝนเหรอ
ใช่
ก่อนหน้าฝนนะ
ก่อนหน้าฝนจะตก
โอ้ไม่ใช่คือก่อนเข้าหน้าฝนหรือว่าก่อนหน้าฝนจะตก
เพราะว่า ก่อนหน้าฝนก่อนหน้าฝน
ก่อน ก่อนเข้าหน้าฝนเลย
ใช่เพราะว่า ที่หมายว่าถ้าเกิด ที่ตัดก่อนเพราะว่าถ้าฝนตกแล้วว่า
ครับ อือฮึ
คือไผ่มันมีพายุ คือลมมันจะพัดมันจะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะน่วม เหมือนกับธรรมชาติมันนวดไม้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม้มันจะน่วมมันจะนวดมันก็ยุมันก็แฝงไปแฝงมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็เลยว่ามันสปริงจะไม่ดี
อ๋อ อ๋อเหมือนมันให้ตัวไปหมดแล้วอ๋อเฮ้ยไอ้สุดย้อด
ใช่ใช่เราต้องตัดก่อนตัดแล วก็
ครับ
ผ่าไว้
อ๋อ
ปีหนึ่ง
แล้วค่อยมาขึ้นประกอบต้องผ่าไว้ปีนึงเลยเหรอ
ค่อยเหลา ปีหนึ่งตัดให้มันแห้งเอาเนี่ยลูกปลาเมื่อก่อนมันจะเป็นสีนี่มัน ไอ
ลูกปลาคืออะไรครับ
เนี่ยเขาเรียกลูกปลา
อ๋อเรียกลูกปลา
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มันโดนไอ้แดดมันเลียไปหมดแล้วไงความร้อนอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืมแต่เขาบอกว่าพอมันเก่ามากๆเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันขาดใช่ไหม
ก็
ถ้ามันหลายปีมากอะกระดาษมันไม่ไหว
ใช่กระดาษมันเปื่อย
เออ ครับ
สมัยที่ของย้อนกลับไปที่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ยย้อนกลับไปที่สมัยที่เขาแข่งที่สนามหลวงนะก็มีรูปของท่าน
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
รัชกาลที่ห้าก็อยู่
อ่าฮะ
คือมันก็น่าศึกษานะเพราะว่านี่ก็มีประวัติรถแล้วก็คือหนังสือเราก็มีก็ดูเรื่อย
อืม อ๋อแปลว่ามีตำนานมาอยู่แล้ว
ๆใช่
จุฬามีหลายทรง
ใช่มันมีส่วนสองส่วนสาม
อ่าฮะ
ส่วนสี่
อ่าฮะไอ้ส่วนสี่ส่วนสองส่วนสามนี่ต่างกันยังไงอะ
คือรูปทรง ถ้าส่วนสามนี่มันจะเป็น
คือหัวโดยรวมหรือว่าปีกหรือหางหรือ
หัว ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดตัวว่าว
อ๋อ
ถ้าส่วนสามมันจะออกมาคือเป็นว่าวจุฬาเนี่ย
อ่า
ทรงว่าวจุฬาก็จริงแต่รูปมันจะมาเหมือนก็เหมือนละเหมือนคนน่ะ
ครับ
ผอมบางอ้วนเตี้ยสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆกัน
อ่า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  อ๋อ
ถ้าเกิดส่วนสามนี่มันจะทรงมันจะเป็นมันจะเน้นไปทางหนุมาน
โอ้มีหนุมานอีก
ใช่หนุมานเนี่ยขึ้นไปสายคือเราดูโขนเนี่ยยังไงอย่างนั้นเลย
เหรอ
ขึ้นไปก็เต้นสายเงี้ยจะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าฟ้าเนี่ยเขาจะไม่เน้นสาย
เพราะ
เขาจะเล่นนิ่ง
อะไรครับอันนี้คือว่าวเล่น
ๆใช่ว่าฟ้าว่าพนันเนี่ยเขาจะเล่นขึ้นเขาจะขึ้นไปเนี่ยจะไม่เน้น
อ๋อไม่
อย่างนี้นะเขาจะขึ้นแบบคือมีสายกันแต่น้อยแต่แบบ
อ่า คือจะไม่เน้นลีลา
ใช่
อ่าฮะ
จะเน้นฟ้าพอฟ้าเสร็จปุ๊บก็อย่างแบบเขาจะถ่วงหัวมันลง
อ่าฮะอ่าฮะคือเหมือนกับอันเนี้ยไว้เล่นเอาแต้ม
ใช่
เน้นหนุมานเนี่ยเอาไว้เล่นโชว์เหมือนท่ารำมันเนอะ
ถ้าเป็นท่าของอัมพวา
อ่าฮะ
อัมพวานั่นเขาจะส่วนสี่
ส่วนสี่
ส่วนสี่หางขากบยาวๆและที่แข่ง
ครับ
ที่สนามหลวงนี่ก็ส่วนสี่ส่วนสีแต่ส่วนสี่แต่ว่ามันก้ำกึ่ง
อ่าฮะ
มันจะแปลงมามันขากบสั้นเอาอะไรนะ
อืม
รูปทรงแล้วเล่นป่าของที่ยอมรับ
ไอ แตะแตะนี่คือลูกปลา
ใช่
อ๋อโชว์ลายก็คือลูกปลานี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง ความสวยงาม
ใช่
นอกจากรูปทรง แล้วพี่ก็เขาชื่นชมว่าวทางอัมพวานะฮะบอกว่ามีความงดงามมากอยากให้เราไปดูแล้วก็ที่สำคัญคือทางนู้นเนี่ยจะเล่นกันบนน้ำซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยเราเข้าใจว่างานเล่นว่าวเนี่ยก็จะต้องที่ลานกว้างๆนะฮะในช่วงเดือนกุมภาและมีนานะครับ
เขาจะมีแจ้งของเขาว่าวันที่เท่าไหร่แล้วคือ
เฮ้ยโหยไม่เคยรู้เลยเนี่ย
ปล่อยว่าวเนี่ยปล่อยในแม่น้ำเลย
เออ โหไปเล่นบนเรือมันวะมันแบบแล้ว
ใช่ แล้วก็
มันไม่มีที่พื้นที่วิ่งเลยนะ
ใช่คือโป๊ะอ่ะ
เออ
เขาก็ลากโป๊ะไป
อ่าฮะ
โป๊ะไปอยู่กลางน้ำ
อ่าฮะ
แล้วว่าวเนี่ยแล้วแต่ว่าจะปล่อยในน้ำหรือว่าจะปล่อยบนบกเพราะว่า
อ่าฮะ
คือมันต้องดูวันดูช่วงนั้นน่ะดู
ดูช่วงลม
ช่วงลมด้วยใช่
อ๋อเพราะว่าคือแบบอยู่ๆปล่อยขึ้นทางที่มันไม่มีเหมือนกับ
คืออย่างแล้วอย่างเราเห็นว่าโป๊ะอ่ะโป๊ะมันมีพื้นที่ที่ไหนล่ะ
แหละ พื้นที่ อ่าฮะ เออแค่นั้นแหละผมถึงแบบวิ่งยังไง
คือถ้าเกิดว่าตกเวลาว่าวใหญ่ลงเนี่ยมันต้องเดิน
อ่าฮะ อ่า
เราต้องเดินหาว่าวอ่ะมันถึงจะสาวถึงมือ
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าไม่ทงไม่สาวถึงมือนะบางทีตกน้ำตกอะไรตกเลย
อืม เฮ้ยโหต้องหา